โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะทุกท่านครับวันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะผมนะเดี๋ยวกูต้องบอกชื่อเกมป่ะ <laughs> วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทย633 นั่นเองนะผมวู้ฮู้ตบมือปิ้งปองปิ้งปองตึ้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 งอ๋อไม่ใช่เหี้ยคนละอันแล้วผมนะก็อย่างที่ทุกท่านรู้นะผมนะว่าตอนนี้ พลังรบของเราเนี่ยอยู่ที่1ล้านไปที่เรียบร้อยแล้ว1,118,033 นั่นเองนะผมนะโอ้โห แล้วแน่นอนครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่ครับผมเป็นกิจกรรมซากุระนั่นเองนะผมนะเป็นกิจกรรมที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วแหละก็เป็นกิจกรรมง่ายๆครับผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นการรับ quest ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรับ quest รายวันแล้วก็ quest พิเศษนะผมนะแล้วก็มีด่านนะผมให้เราตีนะผมว่าพอเราตีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะกด auto ตรงนี้ได้นะผมนะนี่ผม auto ไปแล้วนะแล้วก็ <coughs> ตีบอสตรงนี้ด้วยนะผมนะเดี๋ยวผมตีบอสก่อนนะผมนะ เราก็มาตีบอสตรงนี้เลยนะผมนะเพื่อเราจะได้รับดอกของซากุระนะผมนะ เพื่อเราจะเอาไปสุ่มนะผมนะ ก็อย่างที่เห็นนะผมได้มาเยอะเลยนะผมนะ หลังจากนั้นก็มาตรงนี้ผมเพื่อจะมาสุ่มของผมเดี๋ยวผมสุ่มอีก10 ครั้งนะผมใช้200อันนะ ก็จะได้มาประมาณแบบนี้เลยนะครับผมนะก็จะมีของดีมั้งก็คงจะดีแหละนะครับเดี๋ยวให้ดูของข้างในก่อนลืมนะผมก็มีประมาณนี้ผมก็ถามว่าของมันดีไหมก็ขอพูดตรงๆก็มันไม่ได้ดีมากหรอกครับแต่ก็พอที่จะ ใช้ถูๆไถไปได้ครับผมนะก็เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมที่ เริ่มเล่นเกมนี้นะผมนะเหมาะกับกิจกรรมตัวนี้ผมก็เลเวลน่าจะประมาณสัก30ขึ้นถึงกิจกรรมตัวนี้น่าจะขึ้นนะผมนะหรือมันก็ต้องรออีก2-3 วันนะผมก็จำไม่ได้เลยเนาะก็ถือว่าของดีนะผมในแต่ละชั้นนะดีจนกูไม่อยากเปิดนะผมแต่ก็ต้องเปิดอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันจำเป็นนะผมนะแล้วก็ใครที่ ถึงกระป๋องม่วง 2,500 เนี่ยหรือว่าเก็บจนถึง 2,500 แล้วเอามาใช้เนี่ยเราก็จะได้เป็นทางด้านของ กิจกรรมของโซนิกนะผมนะก็คือกิจกรรมซากุระนั่นเองผมเป็นชุดโซนิกนะผมร่างแรกนะผมนะ แล้วก็มีเพชรอีก100ตั๋ว อะไรนะคืนค่านะผมนะแล้วก็มีอาวุธ2ใบแล้วก็แผ่นทักษะอะไรแผ่นที่มันใส่ตัวละครนะผมแล้วก็ตั๋วดำอีก2ใบนะผมเป็นตั๋วดำเอาไว้สุ่มตัวละครนะผมนะส่วนตัวละครเนี่ย หรือชุด costume เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับเป็นรูปร่างแบบไหนนะครับผมลืมให้ดูในเซิร์ฟเวอร์619เนาะ ก็ชุด costume ของเขาเนี่ยจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับผมนี่ครับผม เป็นแบบนี้นะเป็นร่างแรกนะครับย้ำนะครับว่าเป็นร่างแรกผมก็เป็นร่างที่สวยงามก็เหมาะสำหรับเก็บสะสมนะผมนะก็อย่าลืมที่จะมาสะสมกันด้วยนะครับมาเดี๋ยวผมขออัปเกรดของตัวอชูราแป๊บหนึ่งนะผมนะตอนนี้อชูราผมก็กรอบ ทองไปที่เรียบร้อยนะผมนะแต่ก็ยังไม่ถึงกรอบ อะไรนะกรอบแดงอีกนาน <laughs> อีกนานเลยผมว่าจะถึงกรอบแดงนะจ๊ะ มีใครมาคอมเมนต์อะไรผมปะเนี่ย อ๋อนี่ไง ปกติพี่ลงคลิปประมาณกี่โมงครับผมก็เหมือนเดิมเวลานะผมนะก็ประมาณสัก12นะผมนะตอนเที่ยงไม่ก็ประมาณช่วงเย็นๆนะผมนะ เดี๋ยวผมบอกเวลาเขาก่อนแล้วกันนะผมนะบอกแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะผมนะ ประมาณนี้โอ้โหกดผิดครับ นะ ประมาณนี้แล้วกันนะผมนะ โอเคต่อไปเราก็มาดูอันดับกันดีกว่านะว่าตอนนี้เราอยู่อันดับที่เซิร์ฟเวอร์เท่าไหร่ครับผมตอนนี้เราอยู่อันดับที่349ของเซิร์ฟเวอร์633นะผมนะแล้วก็ผ่านด่านอยู่ที่481ตอนนี้เป็นอาชูล่าเรียบร้อยแล้วผมนะอยู่อันดับที่387นะผมนะ แล้วก็กิวอยู่ที่43นะผมนะก็ถือว่า ขึ้นมาเยอะอยู่ถึงจะไม่เยอะมากแต่ก็ถือว่าขึ้นนะผมนะ แล้วก็ในการพิเศษมาก็ไม่มีอะไรมากมายผมโอเคแล้วก็วันนี้ไม่ได้มาแค่นี้ผมเรามีตั๋วให้เราได้สุ่มกันด้วยนะครับวันนี้เราเตรียมของไว้พอสมควรนะผมนะ ถามว่าผมอยากได้ตัวอะไรในตั๋วแดงนะผมนะก็คงจะเป็นพวกแบบ โกคิสึอะไรเงี้ยผมหรือไม่ก็เป็นอัศวินจักรกลก็ได้ครับผมอยากได้ตัวที่มันแบบว่าพอเล่นได้นะผมนะ เอามาอยู่ในตี้นะผมนะเอาลืมทำสูตรเลยไม่เป็นไรครับถือว่าเปิดประเด็นหนึ่งรอบครับผม เราจะมาดูกันว่าเราเนี่ยจะได้เป็น SR ตัวอะไรครับผมหรืออาจจะไม่ได้นะผมนะก็อยู่ที่ความค้างมากน้อยแค่ไหนครับผมยิ่งค้างเท่าไหร่ยิ่งโอกาสได้เยอะผมมาเริ่มกันเลยผม3 2 1ครับผม โอเคก็ถือว่าค้างอยู่ครับแต่จะออกหรือเปล่านะอีกเรื่องผมก็ถือว่าค้างอยู่นะเมื่อกี้นะครับผม ออกมาเป็นสีม่วงนะผมนะแต่ก็ค้างอยู่ครับผมว่าน่าจะมีตัวไม่ซ้ำแล้วมั้งเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามีไหม มีซ้ำปะเอามีซ้ำครับผมโหซ้ำ2ตัวเลยครับนึกว่าไม่ซ้ำเนาะ โอเคเราล้างเกลือเรียบร้อยผมเดี๋ยวเราไปล้างเกลืออีกรอบนึงไป007ต่อครับผม และเราไปล้างเกลือตั๋วเหลืองต่อครับ ล้างต่อเลยผม โอเคผมกดไปแล้วผมมีหน้าโหลดนิดนึงครับไม่รู้ออกหรือเปล่านะผมนะไม่ออกครับผมไม่เป็นไรครับเพราะว่านั่นคือตามที่เราคิดเอาไว้ครับผม ทำสูตรครับสูตรรูเตียวเสียรูตัวไม่ใช่ครับไอ้เหี้ยคนละสูตรครับผม โอเคแล้วก็ ขยับโอ๊ยเหี้ยมันไม่ขยับโถยไม่เป็นไรไม่เป็นไร สูตรอาจจะพลาดนิดนึงครับผมแต่ว่าโอกาสได้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงครับผมรอ3จังหวะเหมือนเดิมครับผมจังหวะที่1โป๊ะ1แสง1แสงแล้วอีกแสงนึง โป๊ะอีก1แสงครับผมอีกแสงนึง โป๊ะโอเคครับผมค้างเรียบร้อยครับผมโอเคไม่มีสาระขึ้นนะผมแต่ว่าค้างเรียบร้อยแล้วมาแล้วผมสีทองมาเลยครับผมดูซิว่าสีทองเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรนะผมนะค้างไปที่เรียบร้อยแล้วผมนะโบโอ้โหเย็ดแม่สีทองไม่ละมึงไอ้ควายเอ้ยกูนึกไว้แล้วไอ้เหี้ยนะครับ ช่วงเวลาสำคัญพวกเขาใช้งานไม่ได้ตัวอะไร โอ้ยเหี้ยแล้วมึงจะค้างหาแม่หาผมตี โอเคมาเราเหลือตั๋ว ม่วงนะผมนะเราก็จะเอาเป็นจักรพรรดิกนะผมมาเอามาเปิดล็อกนะผม passive นะครับ เพิ่มความต้านทานนะผมนะโอเค มาแล้วผมโบะ โอเคแม่งเกลือนะผมนะโอ้โห ไอ้เฮีย20ใบไม่ได้อะไรเลยครับฟูขอบคุณมากครับผมนะแต่ทีหลังไม่ต้องนะครับนะ20ใบไม่ได้อะไรอย่างนี้ มันใช่ไหมใช่ไหมทุกคน มันก็ไม่ใช่แล้วนะครับ มีอะไรให้ผมได้ซื้ออีกไหมน่าจะไม่มีนะผมนะ เอากิจกรรมก็น่าจะไม่มีให้เราได้เล่นแล้วนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปทำ quest กันต่อดีกว่าทุกคน ตอนนี้เงินผมเยอะมากเยอะแบบมหาศาลเลยน้องนะ คือผมไม่ขาดแคลนเงินแล้วตอนนี้ขาดเยอะคือของนะผมนะของที่จะใส่นะผม ถ้าได้ของมาอะไรผมก็จะอัพให้หมดเลยนะผมนะ เสียดายเนาะไม่ได้ตัวใหม่ๆครับแม่งได้ตัวสุดตึกอะไรมาก็ไม่รู้ครับ ตอนนี้เพชรเราอยู่ที่ 1,300นะผมนะแล้วก็ตัวดำเราเซิร์ฟไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมหมดแล้วนะเราไม่มีอะไรเซิร์ฟแล้วนะครับ โอเคไหนดูซิมีอะไรให้เราได้อัปเกรดบ้างเอ่ย ตรงนี้ต้องอัปเกรดปะเนี่ยอัพสักหน่อยแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว ถามว่าตัวนี้ต้องอัปเกรดไหมไม่จำเป็นครับอัพแค่พอประมาณพอครับอย่าอัพไปเยอะครับผมมันเปลืองตังค์นะ เราไปอัพอย่างอื่นดีกว่านะผมนะโอเค คนนี้ต้องใช้40เพชรโอเคเรามาดวลกันดีกว่านะผมเรามาดวลกับใครดีนะครับเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้คือเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยแม่งมีแต่คน ได้อันนี้ผมท้อและพี่น้องโอเคลองสู้คนนี้ดูดิคือจะบอกว่าตอนนี้มัน มีแต่คน ได้อะไรนะ ราชาเทลิก UR กันหมดเลยนะผมนะก็ไม่รู้จะหมด passion ตอนไหนครับก็ลองดูกันแล้วกันนะฮะ ปรับเข้าให้หนึ่งทีก็ผมจังหวะนี้ยังไงครับอาชูล่าผมช้ามากแล้วผม speed ช้าช้านะฮะ ผมก็พยายามปั้นโซนิก5ดาวแล้วผมจะปั้นได้แค่นี้จริงๆครับนะ โอ้โห โคตรแรงแล้วผมนะ เรียบร้อยของไปหนึ่งครับ มีอาวุธ3ดาวด้วยเฮ้ยแบบนี้ผมสู้ไม่ไหวอะเนี่ยโหถ้าจะเก่งขนาดนี้ โอ้โหโคตรแรงนะครับ โป๊ะเขาให้โอ้โห damage แทบไม่เข้าแล้วผมนะ อาชูราโหมดบับก็ให้หนึ่งทีโอ้โหแตกเลยโอ้โห แรงเกินนะฮะแรงต้านไม่พอครับ แล้วก็บับก็ให้หนึ่งทีก็ผมโอ้โหบอกเลยว่าแรงอย่างนี้ ไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนครับผมบับก็ให้ เอาละครับจัดอีกแล้วบูบุ๊บบุ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับผมว่า ทาสมากิผมไปแล้วนะครับโอ้ยังก็ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่ ทาสมากิผมยังอยู่ครับ ทาสมากิผมยังอยู่ครับอาชูราโหมดจัดแล้วครับจังหวะนี้กูชักไม่ไหวแล้วบับก็ให้โอ้โห เดี่ยงไปแล้วหนึ่งตัว ยังไงครับจังหวะนี้โอ้ฝั่งข้ามบอกแมงทำอะไรกูไว้ บับก็ให้ เราก็ทึก เฮ้ยเฮ้ยทัศมุกิผมยังไม่ตาย ทัศมุกิผมโคตรอึดแล้วผมตายแล้วไอ้เด็กเหี้ย ไอ้แก่ มันจะเฮ้ยหลบ damage ได้ไอ้เชี่ย ไอ้แก่หลบ damage ผมได้เว้ย จังหวะนี้บอกมึงว่ากูแก่แล้วไอ้สัตว์ ไอ้เด็กไม่เจียมตัว โดนซะเฮ้ย ยังไม่ตายยังไม่ตาย เอาอัชราบอกเมื่อกี้มึงว่าอะไรนะตาแก่ฮะมึงอะลงไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย เรียบร้อยก็ผมบอกเลย ศึกครั้งนี้มันจะจัดนะผมนี่เห็นดูเห็นไหมเนี่ยบางคนก็แบบ ขึ้นมาได้เพราะมันมีตัวแบกนะผมเห็นไหม นี่มีราชาเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยมีราชาเนี่ยอัพสุดนะผมโหไม่มีกิวด้วย นะครับโห โอ้โหแล้ว มีแต่ราชาผมสู้ยังไงวะผมต้องให้มีเด็ก UR ก่อนนะทุกคนนะ ผมถึงจะสู้กับราชาได้ผมตอนนี้เด็ก UR ไม่มีนะครับผมไม่กล้าสู้นะเดี๋ยวผมตายนะครับ ต่อให้ปั้นสุดขนาดไหนถ้าเด็ก UR มาต้านได้ก็ถือว่าโอเคนะผมนะไม่ตายภายในช็อตเดียวแน่นอนครับ โอเค น่าจะไม่มีอะไรให้เราได้สุ่มนะผมเดี๋ยวผมขอทำ quest หน่อยละกันนะครับ นี่ quest นะผม มา ไหนๆกันไหนตอนนี้ถึง10นาทียังโอเคถึง10นาทีพอดีแล้วผมนะเดี๋ยวผมขอทำ quest แป๊บนึงนะครับผม น่าจะไม่มีอะไรให้เราได้ทำมากกว่านี้แล้วนะ ลืมไปว่าผมต้องเก็บกระป๋องม่วงดีกว่าทำกิจกรรมดีกว่าโอเคลืมไปเอาเก็บไว้ก่อน โอเคงั้นผมขอจบเพียงคลิปเท่านี้กันแล้วกันนะผมนะใครที่ชอบคลิปวันนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยและที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำได้นะครับคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะผมเอาละงั้นผมขอตัวลาไปก่อนแล้วทุกคนถ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับโอ้โหวันนี้ไปกันไวๆเลยนะผมนะโอ้โห แม่งตัวแม่ง ต่อยได้ชาวบ้านไปหนึ่งทีนะผมนะโอเคงั้นเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับฟู